เป็นคนที่โอ้โหชอบดูถูกนะคะลับหลังนี่โอ้โหแบบนู่นนี่เราก็ ไม่ค่ะ เราทำงานกับเขาได้แต่เราไม่นับถือเขาเป็นแบบเอามาชมออกหน้าออกตา
โอ้เยี่ยมเลยค่ะค่ะ
นี่ไง อันนี้
ขอบใจมากเลยค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นแล้วก็ฟังนะคะข้อคิดเห็นข้อแลกเปลี่ยนนะคะก็มีอะไรก็อยากอะไรให้ช่วยก็ติ้งมานะคะจะอีเมล อะไรก็ว่ากันมาแล้วภูมิอะไรที่อยากได้ สำคัญอีกก็เชิญมานะคะแล้วก็จะพยายาม เข้าร่วมประชุมนะคะ ขอ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ประชุมไม่ใช่ขอตัวนะคะจะได้กลับไปนอนต่อค่ะ
ค่ะค่ะในนามของสโมสรโรตารี่หมากแข้งนะคะก็ขอบพระคุณนะคะพี่เล็กโสภารัตน์นะคะที่มาคุยเรื่อง
ขอบคุณค่ะ
ที่อยู่ที่อเมริกานะคะว่าเป็นยังไงนะคะเป็นเชิงลึกนะคะซึ่งพวกเรา คิดว่าทุกคนเนี่ยนะคะจะสงสัยอยู่นะคะว่าทำไมอเมริกาคนติดเยอะขนาดนี้เราก็ทราบแล้วนะคะวันนี้นะคะ มันมีอะไรอยู่ในนั้นก็คือผู้นำนะคะถ้าผู้นำค่ะผู้นำนี่เยอะเยอะเยอะอันดับหนึ่งเลยนะคะ
มีเยอะ มีหลายสาเหตุ
ถ้าผู้นำเข้าใจเนี่ยมันก็จะง่ายกว่านี้นะคะค่ะก็พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่เล็กนะคะ ให้ปลอดภัยแล้วก็คุณมาร์คด้วยนะคะแล้วก็
ขอบคุณ
สมาชิก Westchester นะคะขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะคะฝากความระลึกถึงนายกนะคะ แล้วก็ขอให้พี่เล็กสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็พี่มาร์คคุณมาร์คด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Bye. Hang in there.
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยาว3 ชั่วโมง
ยาวยาวยาวเกรงใจองค์ปาฐก
ขออนุญาตครับ คุณเล็กมาตั้งแต่
เนี่ยเกรงใจพี่เล็กเราจะได้ไปพักผ่อนแล้ว
คุณ
ค่ะค่ะ
เปิดห้องประชุมทิ้งเอาไว้ตั้งแต่5 โมงครับผมมาเช็คดูปรากฏว่าคุณเล็กเข้ามาตั้งแต่5:30ตอนที่ผมโทรไปหา
ค่ะ ค่ะ
นายกวัชราภรณ์นายกวัชราภรณ์บอกว่ายังไม่ถึงเวลานี้เนี่ย <laughs> ผมก็เลย
<laughs> ท่านพิชิตโทรมาหาหนูตั้งแต่ 5:30 ค่ะจะเปิด 6:30 นี่ 5:30 โทรมาหาหนูแล้ว
ผม
ขออนุญาตเข้าวาระเลยนะคะ
ก็ไป คุณเล็กมาลงว่าครับ
เพราะว่าดึกแล้วนะคะ 3:30 แล้วขออนุญาตเข้าวาระมีวาระอยู่2วาระ ที่ค้างไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเรื่องโต๊ะเก้าอี้หนูติดไว้อยู่นะคะหนูยังไม่ตกลงนะคะ
โอเค ครับ
ส่วนเรื่องวีลแชร์นะคะ หนูขอเอกสารเพิ่มเติมกับทางท่านนายกรับเลือกนะคะ ช่วย ชี้แจงช่วย แจ้งด้วยนะคะท่านนายกรับเลือกคะว่าเอกสารพร้อมหรือยังคะ
การประชุมกันแบบนี้เพราะว่าทางมิตรภาพเนี่ยเว้นวรรคการประชุมมาก็ประมาณ2 เดือนแล้วค่ะ แล้วก็จะได้พูดถึงเล่าให้ทางสมาชิกได้ทราบว่าทางหมากแข้งเขามีการประชุมที่เข้มแข็งแล้วก็มีการประชุมที่ไม่ถึงแม้จะมีโควิดก็มีการประชุมอย่างต่อเนื่อง ขอบพระคุณมากๆทุกๆท่านนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวนายกผมเสริมนิดนึงนะครับเอาคุณพิชิตก่อนเชิญ
ค่ะ
สัปดาห์หน้าสนใจ องค์ปาฐก guest speaker ท่านใดนำเสนอแนะวันนี้รอเลยเพื่อให้ นายกและผู้ว่าดำเนินการ
เสียงพิชิตเบามาก เบาเบา
สัปดาห์หน้าครับองค์ปาฐกอยากไปครับช่วยกัน
แอร์น่ะลูก
เลยครับ
เอาระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอรายงานเพิ่มเติมนิดนึง ผมได้ ถ่ายภาพ หน้ากาก อนามัยที่มหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วก็หลายๆแห่งออกแบบนะฮะ เขาขายกันอันละ450ส่งให้คุณจิ๊บคนพิการน่ะสมาคมคนพิการ บอกว่าตอนนี้เขาน่าจะชำนาญแล้วลองทำขายดูซิ แล้วก็ เขาใช้ผ้าขิดใช้ผ้าแพรวาพวกนี้นะฮะพวกนี้ก็ แพรวาเขาก็เม็ดหนึ่งประมาณ800 บาทประมาณนั้นนะฮะ ก็นึกอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ มันหายใจได้สะดวกไหมก็บอกเขาบอกว่าลองทำดูนะ
อืม ใช่
ถ้าได้ก็ขายไม่ต้อง450หรอก350 300ก็ยังได้กำไรเยอะแยะ ก็นึกขึ้นมาได้เหมือนกันว่า
อืม
ผ้าขิดเราเนี่ย เราจะเอาไปลองให้เขาทำดูบ้างไหม เป็นเงินขึ้นมา ก็ไม่เลว ลายมันสวยนะฮะแต่ว่ากลัวมันจะหายใจไม่ได้เพราะว่าผ้ามัน
อืมใช่มันละเอียด
นะ ผ้าของเรามัน